มาแล้วครับ来了来了
เอาอีกแหละกระดุมมันไม่ติดอีกแหละ
好，很热，天很热。สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ย้อนแสง
ไม่มีคนในกลุ่มเหรอมาเพิ่มเหรอมีไหม
หล่อไหมหล่อไหม เอเอไงไหน
ไม่ใช่
เอาใครล่ะ
来那么久了吗？哦，那是这样这开车哦，打车哟。哦，Grab。
เอาเข้าเลย ไม่แล้วแปลใช้กล้องก็แปลเออ
看看见几个还没有，看到了吗？哦。
นู้น
哦，sorry，hi。
ทำไมต้องหมุนติดอย่างเงี้ย
นี้สวยมาก ข้างล่างคือไม่สวยเลยใช่ไหม เยอะเลยใช่ไหมคือถ้าเกิดไปยืนตรงนู้นอ่ะ แล้วก็ถ่าย ก็คนเยอะ
คนมันจะเดินผ่าน แต่ว่ามัน
ตรงนี้ได้ไหม
ได้มันได้แต่มันเฉียงขวางหน้า ก็เฉียงมันก็ต้องเหมือน
ใช้โทรศัพท์
เหมือนเฉียง เป็นก็โทรศัพท์ไปถ่าย
ดื้อจริงๆดื้อเกิน
มากันยังไงครับเนี่ยนั่งแกร็บกันมาเหรอ
ขับรถค่ะ
มาซิ่งมาก
แล้วเป็นคนตามได้บอกดิ
อ่าโดนค่าปรับไปสามร้อยนะน้องแพน
ดีจริง
จริง
ค่าอะไรอ่ะค่าซิ่ง
<laughs> ไม่ใช่ตอนจะขึ้นสะพานมาแล้ว
ฝ่าดาน
เนี่ยใกล้จะถึงแล้วอีกนิดนึงแล้วเขาตั้งด่าน
ใกล้แล้วเหรอ ตายแล้วป่ะ
กล้องไม่ work กล้องอะไรไม่ work กล้องเราอะ กล้องที่เขาอาจจะ work
เมื่อกี้ดู story ตอนที่ร้องเพลง เพี้ยนไปสองคำ
ไม่เป็นไร
เขินมาก
คำไหนก็คำไหน
นึกว่าร้องลูกทุ่งได้ ให้ไปฟังเอง
โอ้โห
ไปฟังใหม่ คือแบบทั้งเพลงคือไม่เพี้ยนเลยนะเพลงแค่สองคำนะ เขินมาก
ไม่ให้โจทย์ไปหาคำมาใช่ไหม
ใช่ แต่ไม่ได้ยินแสดงว่าโอเค มันจะมาแบบว่ามานานไหม
อีกประมาณห้านาที
เวลายืนหล่อรอเลย
หลังการ์ตูน
มันมีมีแบบ
ใกล้ไหมก็ใกล้แล้วแหละ
อยู่นานไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แบบมาแบบห้าวิแล้วก็ไปเลยไม่
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าวิเหรอ
ยี่สิบห้า
นับด้วยพี่น้องนับ
เราแล้วกันเนาะเราตั้ง
一百你们百
คุณธาดาขึ้นมาตั้งแต่
两
ปากกาหน่อยอยู่ไหน
แรก
一五
มาเธอให้หน่อย
没有，
เราจะต้องไป อ้าว
不是那个 heavy heavy 是吧？
ในหลังนี้มาแล้ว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 เดี๋ยว
ต่อต่อนี้ต่อนี้ต่อ
ใกล้ใกล้ใกล้แล้ว
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วจันเตรียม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 
来了来了，这样可以吗？
เตรียมนะเตรียมนะ
这样啊，那个是我吗？不是，太帅了。
นี่เป็นความฝันเลยอยากทำแบบนี้
มาแล้ว
มาแล้ว
หันมาหันมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับนักผจญภัยทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่งาน อาร์ โอ เอ็กซ์ ค่ะ หรือ Ragnarok X Next Generation นั่นเองค่ะ และในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะต้องบอกเลยว่า
โอเคหันกลับมาได้เลยหันกลับมา
หัน
ผู้คน
ครับ
มาหันมา
นักผจญภัยต่างๆอยู่ภายในงานกันอย่างล้นหลามนะคะณตอนนี้
หันกลับมาไว้โอเค โพสไปเท่ๆไปครับ
ใครที่อยากจะได้ของรางวัลหรือว่า item ในเกมสุด rare นะคะ แนะนำเลยค่ะคุณมาลงทะเบียนบริเวณจุดนี้และก็ร่วมกิจกรรมตามฐานได้เลยนั่นเองค่ะ
โอเคหมดแล้ว
และแน่นอนค่ะว่าวันนี้เรามีของรางวัลอย่างล้นหลามให้กับทุกท่านเลยนะคะไม่ว่า
ต้องรอกี่นาทีครับ